สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมเจนะครับ
ผมตินครับผม
กับช่อง SAMT
เอ่อ Official Channel นะครับ โอเค
<laughs> ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรพี่เจต
วันนี้เราจะมาตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับผม ก็คือการเรียนดนตรีอาทิตย์ละ
คือ
สองถึงสาม วันจะเป็นเร็วขึ้นไหมครับติน อ่า
ก็คือเหมือนประมาณว่าเรียนเรียนเยอะยิ่งเรียนเยอะมันจะมันจะทำให้ช่วยเป็นเร็วไหมจากปกติที่เราเรียนเรียนกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงเรามีความคิดเห็นไงก็ลองไปเชิญชมกันเลยเนาะพี่เจต
ได้เลยครับผมเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีมีมีคำถามมาจากเอ่อนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านด้วย แล้วก็
ครับ
คนที่เรียนเริ่มเรียนดนตรีเนี่ยเขาก็ถามมาว่าแบบปกติปกติอ่ะการเรียนดนตรีเนี่ย
ครับ
เราไอ้ที่ที่มันเป็นเรียนดนตรีเครื่องเอกอะเราเรียก private lesson ใช่ ไหม
Private lesson นะครับ
private lesson เนี่ยปกติเราเรียนกันอาทิตย์ละประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าทั่วไปส่วนใหญ่เขาก็เรียนทีละวันเนาะ
วันละชั่วโมง
วันละชั่วโมงใช่
ทำไมทำไมถึงถึงเป็นอย่างนั้นนะ
ก็อืมไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงถึงเขาเซตแบบนั้น อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆตินรู้ไหม
แต่ผมผมว่ามันน่าจะแบบหนึ่งคือมันเป็นการเรียนตัวต่อตัว
อืม
ค่าใช้จ่ายอาจจะอาจจะสูงด้วยในการในการเรียนตัวต่อตัวแล้วทีนี้เนี่ย
ครับ อืม
พอเรียนเสร็จอะดนตรีมันมันมันก็ไม่ใช่ว่าเราเรียนแล้วเราเราจะเล่นเป็นเลยใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
มันมันต้องมันคือร่างกายมันคือสรีระเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเสร็จปุ๊บเราอาจจะต้องเอามาทำการซ้อมทำการตกผลึกก่อน
อืม อ่าครับ
เพื่อที่จะกลับไปเรียนกับกับอาจารย์เนี่ยในในในสัปดาห์ถัดไปแล้วเราก็จะเอาสิ่งที่ที่เราเล่นเนี่ยไปไปเล่นให้เขาดูเพื่อที่เขาจะได้แบบดูว่าโอเคสิ่งที่สอนไปเนี่ยเข้าใจไหมเล่นได้ไหม
อ่า เข้าใจหมดไหม อ่าครับ
ใช่ไหมเพราะจะเห็นทุกทีพี่เจตมีนักเรียนไหมที่แบบว่าเอากลับไปแล้วเอากลับมาเล่นเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม มี
แล้วพี่เจตทำไง
มี ก็
เราต้องซ้ำ
ก็ต้องก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็ก็ก็เราก็ให้ผ่านไม่ได้อะ
เราก็ให้ผ่านไม่ได้เราก็ต้องให้เขาเล่นซ้อมจนให้ได้ใช่ไหม
ใช่ ก็ต้องให้เขาเล่นเนี่ยใช่ ก็ยังเก่งมากสุดก็คือไม่ได้ซ้อมมา หรือทำมาไม่ได้ก็คือไม่ได้ซ้อมนั่นแหละก็คือก็ไม่มีเวลาซ้อมก็มาซ้อมในก็ก็ต้องมาซ้อมให้ผมดูนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ซ้อมมาแล้วเล่นเล่นไม่ได้เนี่ยในในในสิ่งที่สอนไปครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม อ่า
เราเราเราสอนต่อได้ไหม
เอาจริงๆได้แต่ว่าคือ
แต่มันจะไม่ค่อยได้อะไร
มันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้อะไรเนี่ยมันมันก็เหมือนกับแบบว่า
เพราะมันจะลืมใช่ไหม
ใช่มันก็เหมือนกับเรียนเรียนบทเรียนที่หนึ่งบทที่สองในเมื่อบทเรียนที่หนึ่งคุณยังไม่เข้าใจเลยอ่ะแล้วบทที่สองบทเรียนที่สองมันก็แบบคือมันก็มันก็ต้องเท้าความไปถึงบทที่หนึ่งอย่างเงี้ยคุณบทที่หนึ่งคุณยังไม่เข้าใจเลยแล้วคุณจะทำบทที่สองได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออใช่ใช่
อืมอืม
ก็ทีนี้เนี่ยเลยเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยแทนที่จะเรียนอาทิตย์ละครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เรา เราเรียนแบบถี่ๆได้ไหมเช่นแบบอาทิตย์ละสองสามครั้งเงี้ยมันจะช่วยมันจะช่วยให้แบบเป็นเร็วขึ้นไหมถ้ายิ่งเรียนเยอะ
อยู่ที่นักเรียน
อยู่ที่นักเรียนเหรอ
ถ้าคุณซ้อมมาแล้วคุณซ้อมได้ สมมุติว่าเรียนอาทิตย์หนึ่งเอาเรียนวันเว้นวันเลยแล้วกัน
อ่าอ่า
ถ้าผมให้คุณวันนี้ให้นักเรียนให้ให้การบ้านนักเรียนไปวันนี้ วันพรุ่งนี้คุณคุณเอาไปซ้อม เสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งคุณมาถึงคุณเล่นได้อ่ะผมก็สอนคุณต่อได้
กลับมา อืมอืมอืม
อืม
แต่ผมถ้าถ้าถ้าสำหรับผมเนี่ยผมผมคิดว่าการเรียน หลายๆวันเนี่ย คือ ผมไปอ่านมาในในบทความของต่างประเทศอะนะ
อ๋อครับ
ชื่อคือ เขาก็มีแบบคำถามแบบเดียวกันว่าแบบเอ้ย เรียนเรียนแบบ มากกว่าหนึ่งวันมากกว่าหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งอาทิตย์มันจะช่วยอะไรไหมมันจะมันจะดีขึ้นไหม
อืม ครับ
ซึ่งในในบทความนั้นนะก็คือเขาก็เขาก็ตอบประมาณว่าแน่นอนคือถ้ายิ่งคุณเรียน เรียนเยอะขึ้นน่ะถึงนักเรียนอาจจะยังไม่ได้ซ้อมมาได้อะแต่
อืม
มาเรียน หรือว่าเขาบอกเขาใช้คำนี้เลยก็คือมาซ้อมในห้องเรียนเนี่ยแหละ
ครับ
ซึ่งการที่นักเรียนมาซ้อมในห้องเรียนเนี่ย คือ อาจารย์อ่ะจะแบบสามารถช่วยดูได้ไงว่าแบบเฮ้ย ซ้อมถูกต้องเปล่าเล่นถูกต้องเปล่า
อ๋อ อ่าเวลาผิดจะได้แก้เลยอย่างนี้
ผิดจะได้แก้เลยอย่างเงี้ยเป็นเป็นไปได้ไหมพี่ในมุมมองพี่เจตคิดว่าคิดว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆคือมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ต่างกับการที่ ผมสอนคุณในห้องสอนนักเรียนในห้องในชั่วโมงนั้นแล้วนั่นแหละ
อืมอืม
คือจริงๆคือเอาจริงๆคือเราก็ในระหว่างสอนเราก็ต้องให้ให้นักเรียนเขาทำทำให้เราดูอยู่แล้วว่าเขาทำได้ไหมเขาเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปซ้อมความเพิ่มความคล่องแคล่วแล้วก็ทำความเข้าใจให้มันกระจ่างขึ้นเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
ดังนั้นคือคือนั่นแหละคือถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดคุณกระจ่างมา ในชั่วโมงต่อไป เราก็พร้อมที่จะไปต่อดังนั้นคือ
อืม
คือ คือเรียกอะไรก็คือสำหรับผมอะคือมันอยู่ที่ตัวนักเรียนเองมันไม่ได้อยู่ที่ตัวอาจารย์นะ
อืมอืมอืมแต่ว่าเอ่อ ถ้าแต่ผมมองนะว่า อย่างเช่นแบบถ้าเราเรียนเราเรียนหลายหลายหลายครั้งในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
อืม
ความจริงตอนตอนที่เราเราเรียนในมหาลัยอะ
อืม
ในมหาลัยที่เรียนดนตรีเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงนะเราเราก็เรียนแทบจะ ก็คือห้าวันต่อสัปดาห์เลยที่เป็นดนตรีถูกไหม
อ่าคุกอยู่กับดนตรีห้าวันเลยใช่
ใช่เพราะฉะนั้น ผมว่ายังไง ยิ่งเรียนเรียนเรียนเยอะมันก็ดีกว่าเรียนน้อยอยู่แล้วป่ะ
จริงก็จริงครับก็จริง
อืม
น้ำก็เหมือนเหมือนเติมน้ำเติมน้ำลงไปเรื่อยๆอ่ะมันมันก็มันก็ต้องได้มาบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมถึงจะแบบ คือ อาจจะเล่นไม่ได้นะณณตอนที่แบบสอนไปหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อ่าเล่นกลับมาเล่นอาจจะซ้อมมาก็ต้องซ้อมมาอยู่แล้วแหละแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นปุ๊บยังเล่นไม่ได้เนี่ย
อืม
ความจริงซ้อมไปให้อาจารย์เห็นแล้วก็คือเราในในฐานะที่เราเราเรามีประสบการณ์กันมานานใช่ไหม
อืมครับ
เราเวลาเราดูเด็กเด็กซ้อมอะพี่พี่เจตเคยเคยเคยสอนเคยสอนลูกศิษย์ที่แบบเคยให้เขาเล่นให้ดูไหมว่าซ้อมยังไงเคยถามเขาไหมซ้อมไงไหนไหนลองซ้อมให้ดูหน่อยซ้อมไง
ก็เคยก็เคย
พี่เจตเจอเจออะไรบ้างผมผมมีเคสของผมพี่เจตลองเล่าหน่อย
ก็เจอ
ที่ที่แบบที่แบบมันจะเป็นข้อผิดพลาดที่แบบเด็กจะไม่เข้าใจหรือว่าผู้เรียนอาจจะไม่เข้าใจแล้วทำทำทำแบบคือด้วยแนวคิดเขาอาจจะยังไม่ยังยังไม่ตกผลึกด้วยแล้วทำให้เขาทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือตอนตอนให้เขาเล่น piece แบบพวกพวกเพลง standard อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่จะเจอจะเป็นเหมือนกันทุกคนเลยก็คือการนั่ง sight read ไปเรื่อยๆจนจบหมายถึงอันนี้พูดถึงกรณีเมโลดี้คือ sight read ไปจนจบแล้วก็คือเหมือนกับมันไม่ได้ท่องจำอ่ะเหมือนเราอ่านไปเรื่อยๆผ่านไปอ่านผ่านไปอ่านผ่านไปพอกลับมาพอกลับมาใหม่ก็ต้องมานั่งอ่านใหม่แล้วก็งงใหม่เออใช่เปล่าเอ้ยใช่ยังไงเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า เฮ้ย แสดงว่าเคสพี่เจตเหมือนเหมือนกับของผม
อะไรอะไร
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเด็กเนี่ยพอบางทีให้เพลงไปอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเล่นลุย
ลุย
มันก็เหมือนมันก็เหมือนเราเหมือนเราตอนแรกๆอ่ะ
<laughs> เหมือนเราตอนปีหนึ่งอะแหละเออก็จริง
เขาเล่นลุยไปตั้งแต่แบบต้นต้นห้องจนถึงจบเพลงปุ๊บซึ่งแบบข้างในนั้นเละตุ้มเป๊ะ
อืม เละตัวเออเละหมดอืม
เละตุ้มเป๊ะแล้วแบบ tempo ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แล้วก็แบบฝืนให้นิ้วไป
ใช่ ใช่
ซึ่งตรงนั้นอ่ะพอพอเราพอเราแบบเขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วอะเราจะรู้ว่าการซ้อมแบบนั้นอ่ะโอเคมันมันถามว่าก็ดีกว่าไม่ซ้อมแล้วกัน
ครับ อ่าดีกว่าไม่ซ้อมถูกต้อง
แต่ว่าถามว่าประสิทธิภาพมันมันได้ผมว่าน่าจะคักแค่แบบสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
แต่ว่าพอเวลาเด็กผมก็จะให้เขานะอ่าไหนซ้อมที่บ้านซ้อมไงไหนมาซ้อมให้ดูหน่อยเขาก็เนี่ยเล่นปุ๊บไหลไปหมดเขาบอกโอเคอันนี้ก็อาจารย์ผมก็สอนมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
ผมก็บอกอ่ะโอเคขอห้องนี้หน่อยห้องเนี้ยที่มันมันยังไม่ได้ขอแค่สองห้องนี้
อืม
แล้วก็วนวนลูปไปเรื่อยๆเจาะผมก็จะเจาะอย่างเงี้ย
เจาะเจาะ <laughs>
มันก็ค่อยๆ คืออย่างเงี้ยเราเราสามารถชี้แนะนักเรียนได้เวลาเวลาที่ถ้าเกิดเขามาเรียน
ใช่ครับอืม
เพิ่มเพราะว่าเพราะว่าในในชั่วผมมองนะในชั่วโมงเดียวต่อหนึ่งอาทิตย์อ่ะคือมันมันมันมีอะไรค่อนข้างเยอะ
ไม่พอ อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาถ้าเกิดนักเรียนอ่ะไม่ได้บ้าแบบแบบแบบพวกเราที่ซ้อมมาละหกชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะ
อืม อืม
คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเก็บหมดทุกอย่างแล้วก็ตกผลึกทุกอย่างถูกไหม
อ่ะก็จริง อ่าก็จริง
แล้วแล้วผมก็สามารถแบบไกด์เขาได้ว่าแบบอ่ะโอเคนอกนอกจากแบบสมมุติว่าชั่วโมงสอนไอเป็นที่ชั่วโมง private ปกติใช่ไหม
ครับ
เราก็สอนเนื้อหาไปบอกว่าโอเคนี้นะเราต้องทำนี้ทำนี้เพิ่มเติมสอนองค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเข้าไป
อืม
แล้วตรงเนี้ยที่จะต้องตกผลึกใช่ไหมถ้าเกิดเขาสามารถมีเวลามาระหว่างอาทิตย์อ่ะ
อืม
ผมก็จะเจาะไอตัวที่ที่ผมสอนไปอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าโอเคไหนเรามาลองทำจุดนี้กันดูที่ผมสอนไปไหนดูดิว่าเข้าใจจริงหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วก็อาจจะเจาะบาร์แค่บาร์นี้อ่ะลองดูดิคือมันจะสามารถผมมองว่าการที่ผมสามารถใช้เวลากับกับนักเรียนคนหนึ่งได้ได้มากกว่าอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมสามารถจะแบบ
อืม
ละเอียดอ่อนกับเขาได้มากกว่ามากมากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าแบบ
อ่า อืมอืม
เราเราเป็นเราเป็นครูเราเราก็อยากอยากจะให้แบบนักเรียนเนี่ยมีองค์ความรู้เก่งๆขึ้นขึ้นเยอะ
ถูกต้องถูกต้อง
อยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าบางทีเขารับไปเนี่ยอยู่ระหว่างอาทิตย์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรยังไงบ้าง
เขาทำอะไรบ้างอืม
ถูกไหมทีนี้เนี่ย มันจะดีกว่าถ้าเกิดเขามาระหว่างอาทิตย์แบบมาเจอกันเสร็จแล้วก็
ครับ
ให้เรามาทวนไอสิ่งที่เราสอนไปแล้วเอามาดูดิซ้อมซ้อมถูกต้องหรือเปล่าซ้อมถูกต้องหรือเปล่า
อืม ครับ
ผมมองว่า มันเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบเรียนอัดๆเพราะว่าพ่อมีมีมีนักเรียนคนหนึ่งที่ที่มาเรียนมาเรียนกับเราเนี่ย
ครับ
คือเรียนกับครูหลายหลายหลายคนเนาะแล้วก็เรียนแบบทั้งกลองทั้งกีตาร์ร้องเพลงเปียโนคือเรียนเรียน
อ๋อคนเดียวเรียนหมดเลย
คนเดียวเรียนหมดเลยเรียนหลายเครื่องแล้วเขามาบ่อยด้วย
อ๋อ อืมอืมอืม
บางทีเรียนอาทิตย์หนึ่งแบบ สองครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย
อ่าครับ
คือถามว่าไปเร็วไหมไปไปเร็วนะ
อืม
คือก็ไปไปเร็วขึ้นเยอะเลย
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าแบบโอเคเขามีเวลาที่บ้านในการซ้อมขนาดไหน
ครับ อืมอ๋อจริงๆมันก็เหมือนตอนเราเรียนมหาลัยแหละเนอะเพราะว่ามันเหมือนกับเราก็คุกคีอยู่กับดนตรีทุกวันทุกวันทุกวันมันก็อินไปด้วยมันก็ทำให้เรายิ่งซ้อมมากขึ้น
อ่าใช่ใช่เพราะว่าพอนอกนอกเหนือจาก นอกเหนือจากสิ่งที่เราต้องสอนแล้วที่เป็นเป็นองค์ความรู้หลักๆอ่ะ
อืม
คือมันมีเรื่องของแบบมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เราเราต้องการจะ inspire เขาด้วยเช่นแบบเฮ้ยเปิดคอนเสิร์ตให้ดูอย่างเงี้ยมันก็กินเวลาแล้วแล้วซึ่งเราก็ไม่ค่อยอยากจะกินเวลาในการสอนในการเพราะที่จะเปิดคอนเสิร์ตแต่ว่า
อืม อ่าใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่
เราก็ต้องแบบเอ้ยเปิดคอนเสิร์ตให้ดูพอเปิดคอนเสิร์ตให้ดูเนี่ยถ้าเกิดเด็กเอากลับไปเปิดที่บ้านเขาก็ได้แค่ดู
ได้แค่ดู
แต่ถ้าเกิดเปิดคอนเสิร์ตให้ดูเนี่ยระหว่างที่เราอยู่ด้วยเราก็บอกว่าเฮ้ยดูดิ
ตรงนี้มันยังไงอืม
เออตรงเนี้ยมันทำอย่างนี้กันอยู่ดูดิตรงนี้มันทำอย่างนี้กันเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้มาใช้ได้อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ
อืม อืมอืม
อื่นๆที่เสริมเพิ่มเติมทำให้เขาแบบมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มี องค์ความรู้ที่หนักแน่นขึ้นในในในทางด้านดนตรี
อืม มองภาพรวมได้เยอะขึ้นมองอะไรที่มันกว้างกว่า
ใช่มอง คือมันมันก็แตกออกไปได้อะ
อืม
แล้วนอกจากนี้คือแบบ นอกจากแค่แบบวิชาสมมติผมสอนเปียโนอย่างเงี้ย
ครับ
แค่ชั่วโมงเดียวคือแค่สอนเพลงก็หมดแล้วอะ
อืมก็จริงนะ
ทฤษฎีอะไรอีกอย่างเงี้ย
อืม
อืมใช่ไหม
โอ้ผมผมเองก็เอาจริงๆคือถ้าถ้าอย่างสอนที่มหาลัยเนี้ยคือถ้าถ้าเด็กคนต่อไปไม่มาเคาะประตูอะ ก็ไม่ไม่ลืมเวลานะสอนเลยเวลาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออมันก็มันคือเราเรา
อืม
มี so much to give อะแบบ
อืมใช่ใช่อยากให้อ่ะอยากให้อ่ะ
มันมันเยอะ มันเยอะเกินที่ที่แบบคุณจะรับแบบภายในเวลาอันน้อยนิดได้
<laughs> อ่ะก็จริงก็จริงก็จริง
ใช่ไหม
อืม
แล้ว อืม นอกจากนอกจากอาเรียนเรียนเรียนแบบ ที่ที่มันแบบหลายๆวันแล้วเนี่ย
ครับ
สมมตินะ
อืม
การเรียนวิชาแบบหลากหลาย ผมว่า มันมันมันช่วยไหมแต่ละวิชาที่มันแบบอย่างเช่นดนตรีอะมันมันไม่ได้มีแค่มันไม่ได้มีแค่สมมติเรียนเปียโนมันไม่มีแค่เล่นอย่างเดียวถูกป่ะ
แค่เล่นอย่างเดียว อืมมันมีประพันธ์มีอะไรนู่นนี่นั่นอืม
มันควรจะต้อง มันควรจะต้องเรียนแบบ หลายๆอย่างที่องค์ที่ที่ครอบคลุมซึ่งตรงเนี้ยเวลาเราเรียนในมหาลัยเราเรียนกันทั้งหมดห้าวันอยู่แล้ว
ครับ
แล้ว เวลาเวลาเราเรียนทั้งหมดอะ
อืม
ทุกอย่างอะมันมันรู้สึกว่า มันมันตกผลึกพร้อมกันแล้วมันแบบเอามารวมกันใช่ไหมมันจะทำให้มันจะทำให้เราแบบสามารถเล่นเล่นได้แบบ
อ่าใช่ครับใช่
advance ขึ้น
อืม
กว่ากว่าปกติ
มัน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 ทำให้เราได้เห็นไอ้มุมมองอีกแบบหนึ่งไงอย่างเช่นอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่แบบไม่สนใจอะไรเครื่องอื่นอะ
อ่า
เป็นนงเป็นโนอะไรเงี้ยไม่เอาอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออแต่ว่าพอพอพอเราไปเรียนพอเราได้ไปเรียนเรื่องแบบพวก four part หรืออะไรพวกเนี้ยคือคือ
อืม
ก็เลยคิดถึงเปียโนขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็เลยมันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ยอยากเรียนเปียโนเพราะว่าเปียโนมันเรียนแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นเป็น
อ่า
four part จากมือเราไปเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกว่าเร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 าขาดด้านเนี้ยเราอยากจะไปเติมด้านเนี้ยมัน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 ทำให้เราเห็นในหลายๆมุมของของแต่ละเครื่องความสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ยมุมมองใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยในเวลาที่เราไปเรียนวิชาอื่นๆเพิ่ม
คือถ้างั้น จะบอกว่าเนี่ยเรียนดนตรีอาทิตย์ละสองสามวันหรือว่ามากมากกว่าหนึ่งหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยมันเป็นเร็วขึ้นไหมคือมันเป็นเร็วขึ้นแน่ๆแต่ทีนี้เนี่ยคำถามต่อมาผมอยากรู้ว่าเอ๊ะ
มันเป็นขึ้นเลยแนว
แล้ว ถ้ามากกว่านั้นน่ะ เราควรเรียนเรียนอะไรบ้าง
อืม
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันมันคงไม่ใช่แค่เปียโนเปียโนอย่างเดียวหรือเรียนกีตาร์ก็กีตาร์อย่างเดียว
อือฮึ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ private lesson ละ
ไม่ใช่เออมันไม่ใช่แค่มันไม่ไม่ควรจะเป็นแค่ private lesson มันควรจะเป็นพี่ว่ามันควรจะเป็นอะไรบ้างถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นสิ่งที่จากใจของของคนสอนอะที่ที่เราเราเป็นอาจารย์คนหนึ่งแล้วเราแบบ เออคิดว่า เด็กรุ่นใหม่จากประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดจะให้เด็กแบบ มันแก่กล้าในในดนตรีอะใช่มันเออ
มีองค์ อ่า คือครบครบ
ครบอะ
อืม
หรือว่าให้มันแบบไปในทางเนี้ยให้มันแบบบรรลุได้แบบที่เราสามารถมีองค์ความรู้ตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
พี่ว่า เขาควรจะเรียนมันต้องมีมันต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง
วิชาอะไรบ้างในดนตรีนะ
เออเออเอาลองพี่เจดลองบอก
สำหรับผมนะอย่างแรกเลยอย่างแรกเลยก็ต้องอ่าไอ้เครื่องเอกอะผมผมผมมองว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้ว ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นว่าต้องมีนะหมายถึงว่าคุณมีคุณเล่นไปเถอะทุกเครื่องอะเล่นกี่เครื่องได้ก็เป็นก็เป็นก็เป็น benefit ของคุณเอง
คือคือเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนรุ่นเราแล้วใช่ไหมคือว่าเดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้มันมัน
อ่า
multi instrumental
ถูกต้อง
ผมผมเห็นเด็กหลายๆคนที่เรียนกับเรามันสามารถเล่นได้แบบสองเครื่องสามเครื่องแต่แต่ก่อนอ่ะ
อ่า
เราจะเรียนอย่างผมเนี่ยผมเรียนเปียโนผมก็เอกเปียโนเปียโนอย่างเดียวจนจนแบบบรรลุเปียโนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เอาแต่เปียโนอย่างเดียวอ่า อืมอืม
คืออีกอย่างมันการแบ่งเวลาซ้อมด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวนี้มันมันเก่งกว่ามันหรือว่าองค์ความรู้มันแพร่หลายมากขึ้นทำให้เขาแบบสามารถเรียนหลายเครื่องได้มากขึ้นใช่ไหม
อ่าครับ อืม ครับดังนั้นดังนั้นคือผมจะไม่พูดถึงแล้วว่าว่าคุณจะต้องเรียนเครื่องเอกเครื่องเดียว
อ่าอ่า
ก็ดังนั้นคือคือ
คืออยากอยากเล่นอะไรอ่ะเรียนเลย
เล่นไปเถอะเล่นไปเถอะขอให้คุณเข้าใจเพราะว่ามันก็จะแล้วแล้วก็มันจะมันจะ
เล่นไปเลย
ต่อต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ที่ต้องเรียนคือต้องรู้เลยคือทฤษฎี
อ่าทฤษฎีนี้สำคัญสำคัญมากๆอ่าอ่า
สำหรับ สำคัญสุดเลยสำคัญสุดเลยสำหรับผมนะ เพราะทฤษฎีเนี่ยก็คือเหมือนกับแบบว่าคุณคุณคุณรู้แล้วว่าวิธีวิธี นำมา เขาเรียกอะไรอาจารย์
อ่ะยกตัวอย่างสมมติยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่เจต ทำอาหารไหมไม่ทำ
จะทำบ้างทำบ้างทำบ้าง
สมมุติแบบว่าเปรียบเทียบกันกับทฤษฎีในการทำอาหารสมมติทำอาหารเราก็รู้แล้วไอไอการทำอ่ะมันคือการเล่นใช่ไหม
อ่า
ก็แบบทอดไข่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ทฤษฎีมันอาจจะบอกว่าเอ้ยเราใช้อุณหภูมิเท่านี้ไข่ต้องเย็นเท่านี้อะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่า อืม เรซิปี้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อา recipe
อ่า
ต่างๆแล้วก็
อืม
แล้วก็แบบทฤษฎีมันคือแบบ อย่างเช่นแบบ ถ้าเป็นอาหารก็คงต้องคงต้องเป็นเรื่องไฟใช่ไหมความอุณหภูมิเท่าไหร่ห้อง
อ่า ใช่
เย็นเท่าไหร่แล้วต้องแบบลวกน้ำนี้แล้วต้องเอาไปแช่น้ำแข็งก่อนไหมไอ้พวกนี้มันเป็นมันเป็นทฤษฎีใช่ไหม
อืม ครับถ้าพูดถึงภาษาก็คือการอ่านให้ออกนั่นเอง
อ๋อ
อ่าคืออ่านให้ออกอ่านให้เข้าใจอ่านดูแล้วรู้ว่ามันคืออะไร
อ่า คือเล่นอ่ะมันเหมือนการพูด
เล่นเหมือนกันพูด
อ่าทฤษฎีอะส่วนใหญ่มันจะเขียนเยอะมันจะเป็นมันจะเป็นการเขียน
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราเขียนดนตรีได้อะมันเหมือนมันเหมือนเราเราเรียนภาษาแล้วเราสามารถเขียนได้มันไม่ใช่ว่าเราเรียนเพื่อพูดอย่างเดียวเรา
ใช่
การการการเรียนภาษาหนึ่งให้เป็นเนี่ยมันคือต้องต้องอ่านออกเขียนได้
เขียนได้ถูกต้องก็คือดังนั้น
อืมเพราะทฤษฎีก็คือจะเป็นจะเป็น part นั้นจะเป็น part เขียน
ใช่ก็คือก็คือคือคือสำหรับผมนะผมมองว่าจริงๆแล้วภาคทฤษฎีก็คือเป็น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 
อ่าอ่า
part อ่านมากกว่าไม่ใช่เขียน
อ่า
แต่ว่าแต่ว่า part เขียนน่ะคือการประพันธ์
อ่า
คือวิชาประพันธ์ก็คือคือคือทำยังไงก็ได้ให้คุณสามารถทำเพลงออกมาได้ก็คือเป็นการนำ ทฤษฎีที่เรารู้เนี่ย
มามาใช้
เขียนออกมานำมาใช้ ดังนั้นคือในระหว่าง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 ตัวเนี้ยมันก็เลยจะต้องมี
อืมอืม
instrument ก็คือคุณจะถ้าเกิดคุณรู้เปียโนคุณก็อาจจะผ่านผ่านผ่านเปียโน อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอิงไปด้านด้านเปียโน อะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาเป็นก็ออกมาเป็นสามตัวนี้สำหรับผมนะสำคัญสามตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดคน
อ่าอ่าอ่า สามตัวนี้คืออะไร เครื่อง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 ดนตรี
ทฤษฎี อ่ะเครื่องดนตรีคุณคุณต้องเล่นเป็นคุณควรจะต้องเล่นเป็น
อ่าเล่นเป็นสักอย่างน้อยหนึ่งเครื่อง
อย่างน้อยๆสักเครื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหมายถึง
ใช่อ่ะถ้าเป็นนักร้องอ่ะ
ก็เป็นโน
นักร้องก็ควรจะต้องเล่นเปียโนเป็นใช่ป่ะหรือกีตาร์หรืออะไรก็ได้เครื่องคอร์ดอะขอต้อง
ผมว่าที่สุดละ เออเครื่องคอร์ดอ่ะอ่าควรควรจะต้องเล่นเป็น
ต้องเล่นเป็นอ่ะ อ่า
นะครับแล้วก็แล้วก็ต่อมาก็คือทฤษฎี
ทฤษฎี
ทฤษฎีเสร็จแล้วก็แล้วก็ นำไปใช้ก็คือประพันธ์เพลง
ประพันธ์ใช่ไหม
ประพันธ์นั่นแหละอืมใช่
อ่าอ่าอ่า แล้วแล้ว แล้วร้องเพลงอ่ะผมว่าสมัยเนี้ยคืออ่ะถ้าถ้าพูดในมุมมองของแบบ commercial หรือมุมมองของแบบเชิงพาณิชย์อ่ะ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้คือร้องมันเหมือนจะเป็นแบบเสริมมากับทุกเครื่องดนตรีสามารถเป็น add-on ได้แล้วก็
อืม
ผมว่าเอาจริงๆตอนผมเรียนเปียโน ผมถ้าตอนนี้นะผมย้อนกลับไปได้ผมผมอยากอยากเป็น secondary ร้องเพลงนะคือคือมันมันใช้มันมันได้ใช้จริงๆร้องเพลงอ่ะ
<laughs> อ่าอ่า มันได้ใช้มันได้ใช้จริง อืมครับครับก็ก็จริงก็จริงนะเพราะว่าอย่างอาจารย์อาจารย์อาจารย์ผมเองอาจารย์เทสเขาก็จะพูดเสมอว่าคุณเป็นนักดนตรีคุณจะต้องร้องเพลงได้
เนอะ ก็อาจจะเป็นหนึ่ง อ่า อ่าแบบเขาเขาเขาชอบพูดประโยคนี้ใช่ไหม
ใช่
sing what you play and play what you sing อ่าโอเค
อ่า play what you sing ใช่ถูกต้อง อืม
เออแล้วก็ไม่มันมีอีกอันหนึ่งที่ที่ต้องเรียนตอนนี้พี่เจมีอ่าโอเคเครื่องหนึ่งแล้วก็ทฤษฎีที่ต้องเรียนประพันธ์แต่ผมว่าประพันธ์เนี่ยเลือกเลือกได้
ทฤษฎี มีประพันธ์อืม ครับยังไงครับ
เหมือนเหมือนแบบว่าคล้ายๆก็ว่ายังผมมองผมมองประพันธ์อาจจะยังไม่ใช่คอหรือแกนหลัก
อืม
เพราะว่าเพราะว่าประพันธ์คือการนำทฤษฎีมามาใช้กับมาทฤษฎีกับกับเครื่องมามาใช้แบบสร้างผลงานมากกว่า
ถูกต้อง มาใช้ ถูกต้องอือฮึ
ผมว่าอีกอีกคอหลักหนึ่งเลยคือ
อืม
โอ้โห
อ่าหูอ่าลืมลืมเรื่องนี้ไปลืมเรื่องนี้ไป
อ่า อันนี้ อันนี้คือแบบเป็นเป็นเป็นอะไรที่
อืมอืมอืม
ที่ คนเรียนดนตรีสมัยนี้หรือว่า อาจจะเป็นสมัยผมด้วยก็ได้แต่ว่าคนที่เขาเข้าใจเขาก็เข้าใจนะแต่ว่า
อืมอืม
ผมว่า เป็นสิ่งที่การศึกษาด้านดนตรีถ้าทั่วไปอ่ะก็คือ
ไม่ค่อยเน้นเนาะ
จะจะไม่เน้นจะมองข้ามซึ่งตรงนี้มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผมว่า
ไม่ค่อยเน้นอืม อืมอืม
นะเรื่องของ ear training อะไรอย่างเงี้ยหูต้องฟังได้คือการผมมองว่า ear training กับกับ singing อ่ะมันมันมันจะคำคล้ายๆกันเพราะว่าถ้าเราได้ยินแล้วถ้าเราร้องได้ก็หมายถึงว่าเราได้ยิน
เราได้ยินแล้วอืม
ใช่ไหมถ้าเกิดเราได้ยินหมายถึงเราร้องได้แล้วเสร็จแล้วก็อย่างที่ประโยคที่อาจารย์เฮดบอกว่า sing what you play and play what you sing เพราะฉะนั้น
อืม
ร้องได้คือได้ยินได้ยินเสร็จปุ๊บ ได้ยินอะไรแล้วค่อยเอามาบรรเลง
อืม
อย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่หูก็สำคัญครับหูก็สำคัญ
เพราะฉะนั้นมันอ่ะเนี่ยหลักๆก็มีเครื่อง เอ่อทฤษฎี ear training เนี่ยก็ปาไปสามวันแล้วนะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็โอเคถ้าอยากจะไปอยากจะแต่งเพลงได้ก็ก็เรียน compo
อืม
ใน compo มันก็แตกออกมาอีกเป็น arranging เป็นอะไรแบบเรียบเรียงเสียงประสานอะไรอย่างงี้อีกใช่ไหมที่ที่เราสามารถแบบ
อ่า แบ่งเป็นรายรายปลีกย่อยอีก
ก็จะปลีกย่อยไปอีกอันอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของสายสายแต่งแล้ว
อ่าสายแต่งละ
ก็อยู่ที่ว่าเออผู้เรียนอยากจะไปลึกถึงตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
แต่ผมว่ามันจะมีมีมีอีกวิชาหนึ่งที่ผมว่าอันเนี้ยสำคัญ
มีอีกเหรออ่ามา
มีมีอีก วิชาประวัติศาสตร์
อ่าประวัติศาสตร์อ่ะ
คือคือตอนตอนตอนเรียนอะเอาจริงๆผมบอกตอนที่ผมเรียนปอตรีนะผมแม่งหลับตลอด พี่เจตเรียนประวัติศาสตร์พี่เจตทำอะไรอะ
<laughs> คือคือเอาเอาจริงๆก็ไม่เล่นโทรศัพท์ก็ก็หลับแล้วแหละอืม
ตอนตอนที่เรียนปอตรีนะ
อ่าตอนที่เรียนปตรี
แต่ว่าพอพอเราพอผมเรียนปอโท เนี่ยคือเราเราเริ่มเราเริ่มอินมากขึ้นเราเราเริ่มแบบหาว่าแบบ
เริ่มโตมากขึ้น
เออเริ่มเริ่มโตมากขึ้นเรา
<laughs>
เราเรียนพอเราเรียนประวัติศาสตร์เราเริ่มตั้งใจฟัง แล้ว เรารู้ที่มาคือแบบสงสัยไหมอะว่าแบบ ดนตรีมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากไหนการเพลงที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันมันเกิดมามันเกิดมาได้ไงทำไมต้องมีคอร์ด
อืม
C อย่างนี้
อืม
ทำไมต้องมีคอร์ด F จับอย่างนี้ทำไมต้องมีเป็นคอร์ดแล้วทำไมต้องมีเมโลดี้ อะไรอย่างนี้
อืม
ถูกไหม
ครับ
มันมาจากไหนพี่เจตรู้ไหมเนี่ย
เอาจริงๆไม่รู้นะเพราะว่าเพราะว่าเพราะมันเป็นแบบคือไอไอพวกไอตอนนั้นเขาเรียกอะไรไอพวกนี้มันจะอยู่ใน
พี่เจตไม่รู้
part ของตอนที่เรา เรียนในฝั่งคลาสสิก
<laughs> อ่าใช่ใช่
อ่าแต่คือคือคือเอาจริงๆคือตอนนั้นเอาพูดตรงๆไม่ชอบ <laughs> คือแบบหูปิดหูปิดเลยอะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของฝั่งอเมริกันอย่างเงี้ยคืออย่างแจ๊สอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเออ อ่าเรื่องเรื่องเรื่องแจ๊สเรื่องคนดัง
เรื่องแจ๊สนี่คือแบบโอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแต่ว่าคือคือ
อ่าเหมือนเราอินในเรื่องนั้นมากกว่า
มันคงอินมันคงอินแหละเออมันก็
ใช่ใช่แต่ผมว่าเนี่ยผมผมผมเลยมองว่าประวัติศาสตร์อ่ะมัน มันมันทำให้แบบ คนที่เล่นอ่ะมันซาบซึ้งในสิ่งที่แบบที่มาที่ไปเหมือนแบบ
อืมอืม
คุณรู้สมมติคุณทำอาหารแล้วคุณรู้ว่าแบบ ผักเนี้ยมันโตมาจากดินมันโตมายังไงมันปลูกไงมันมีความสดยังไงผักสดผักเหี่ยวเป็นยังไงแล้ว ถ้าถ้าพี่เจตดูไอ้พวกที่แบบเป็นเชฟระดับโลกอะมันก็จะแบบโอ้ผักนี่ต้องแบบอันนี้แบบเราได้มาจากเมืองโซโซโซกุอะไรพวกแบบญี่ปุ่นอ่ะเขาจะให้ความสำคัญกับ
อ่าอ่าอ่า
ingredient แล้วบอกเมืองนี้จะปลูกผักนี้ที่แบบดีแล้วรสได้รสหวานและสีสดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยหยิบมาแล้วฆ่าทิ้ง
มันก็
<laughs>
แต่ว่าเนี่ยแหละถ้าเกิดถ้าเกิดผมมองว่าถ้าเกิดเรารู้เรารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ดนตรีอ่ะเราเราจะจะเราจะเข้าใจว่าอ๋อที่มาที่ไปเงี้ยทุกอย่างที่มันมา
อืม
ตั้งแต่ตอนแรกจนมาถึงตอนเนี้ย
อืม
ทำไมมันมันมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วทำไมมันมันกลายกลายมาเป็นเพลงป๊อปทุกวันนี้
อืม อ่าครับ
ใช่ไหมแล้วก่อนหน้านู้นเพลงป๊อปสมัยนู้นเป็นไงมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ
อืมอืม อืม
เออ
ก็เลยยิ่งอยากรู้เข้าไปอีก
ใช่มันมันตรงเนี้ยผมทำพอพอผมเริ่มรู้ปุ๊บ
อืม
เราผมมองว่าเรามีความซาบซึ้ง
ครับ
ในในในดนตรีมากขึ้นแล้วเราก็ เหมือนก็จะก็จะรักมันอะเหมือนแบบเออมันมันอยู่อ๋อที่มาที่ไปเรารู้ว่าอ๋ออันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้อ๋อทำไม
อืม อืม
คนนั้นอยู่ในยุคนี้ในยุคแต่ละยุคก็จะเป็นเพลงแต่ละเพลงเพลงป๊อปในยุค
อืม
ปีหนึ่งพันสี่ร้อยเป็นยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ อ่า
แบบหนึ่งพันสี่ร้อยก็หกร้อยปีที่แล้วอ่ะดนตรีมันเริ่มมาตั้งแต่แบบ
อืม อืม
ที่ที่ถูกบันทึกไว้นะ
ครับเป็นร้อยร้อยปีแล้วอืม
ก็นานอ่ะเป็นเป็นเป็นเกือบพันปีอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เด็ก เด็กควร
ครับ
ควรจะได้เรียน
ครับ
ด้วยในประวัติศาสตร์ดนตรีเพราะฉะนั้น มันก็มีหลายหลายอย่างอ่ะที่ที่มันฟูมฟักให้เรามาเป็นเป็น
มาเป็นทุกวันอยู่ทุกวันนี้อะเนาะ
ใช่ใช่
เออแต่ก็สำสำคัญสำคัญก็แบบที่พูดแหละก็น่าจะมีประมาณสี่วิชา
อืมอืมอืม
สำคัญจริงๆแล้วก็แล้วก็จะลงลึกขนาดไหนก็ก็ต้องแตกลงไปอีกเท่านั้นเอง
อืมใช่เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละเรียนดนตรีเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดให้เรียนลึกแล้วก็ คือไม่ใช่เป็นต้องเรียนลึกอ่ะให้เรียนให้มันแบบ อยากจะให้มันเก่งๆอ่ะ
อืมต้องเรียนให้ครอบคลุม
มันก็เรียนครอบคลุมมันมันมันก็มันก็จะดีมันก็
อืม อืม
มันก็ส่งเสริมอ่ะทั้งหมดมันส่งเสริมกันหมด
อ่ามันเสริมกันด้วยกันแหละอืมครับ
เออ ก็น่าจะประมาณนี้ซึ่งก็คงจะตอบโจทย์ว่าเรียนอาทิตย์หนึ่งสองสามวันเนี่ยแทนที่จะเรียนอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมันมีประโยชน์ไหมมันก็แน่นอน
อืม มีประโยชน์อยู่แล้ว
มันก็มีประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเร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 ียน
ครับ
กันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเลือกเรียนอะไร
อืม
ก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะทำอะไร
อืม
มากกว่าด้วยก็ลองลองลองปรึกษาแบบอาจารย์หรือปรึกษายังไงก็ได้
ก็จริง
หรือว่าลองลองตั้งเป้าหมายตัวเองก่อนแล้วลองมาคุยกันดูก็ได้
ครับผม
ว่าเฮ้ย เราอยากเป็นอย่างเงี้ยเราอยากเป็นแบบ
อืม
เอฟ เค เจ สมมติ
อ่า
หรือเราอยากเป็นแบบ ใครอ่ะเอ่อ Blackpink อย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ลองมาดู เพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าแบบเอ้ยโอเค ถ้าจะเป็นแบบ Blackpink อ่ะต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้างที่จะ
ครับ
ที่จะช่วยให้ให้กลายเป็นแบบ Blackpink ได้อะไรเงี้ย
อ่าก็จริงก็จริง
ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
ก็หมดไปกับอีกแล้วอีกคำหนึ่งคำถามนะครับ
อีกคำถามหนึ่งอืม
ก็ เรียนดนตรีอาทิตย์ละแบบ หลาย ๆ วันจะได้ไหม ผมว่าก็ตอบชัดเจนนะครับ
อืม
ก็คือ
ครับผม
ได้ก็คือดียิ่งยิ่งเรียนยิ่งดีครับเอาจริงๆเพราะคือมันเหมือนการที่เรา
ยิ่งเรียนยิ่งได้ <laughs> ครับผม
spend เวลาไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเยอะๆอะมันมันมันก็จะเก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ
มากขึ้นครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ลองไปดู ในส่วนต่างๆว่าเหมาะสมไหมอาจจะเรื่องของ budget หรือว่าอะไร
ครับ
ส่วนวันนี้ก็ หมดลงแล้วเราก็อาจจะฝากให้ถ้าใครชอบในคอนเทนต์ของเรานะครับก็
ครับผม
อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับที่ที่ด้านล่างนี้พี่เจทำท่านี้ด้วย
ฝากหน่อยครับ ครับผม
โอเค ก็อย่าลืม subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็
ครับผม
ถ้าใครมีคำถาม
อืม
คอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์ได้เลยนะครับเราก็มีความคิดเห็นไงก็บอกกันได้นะครับ
อืม ครับผม
เราคุยกันแบบสันติแบบกันเองกันเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่แชร์กันเรามาแชร์กัน
แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์เจ๋งๆอีกเพียบแน่นอนนะครับแล้วก็
ใหม่ๆอืมใช่ครับผม
ฝากไปก่อนนะครับสำหรับ คำถามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ